นอกจากนี้ยังมีผู้ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าทีมพัฒนาแอปแยกทางกับรัฐบาลแน่เพราะกรมควบคุมโรคไม่ยอมกำหนดให้คนติดเชื้อเป็นสีแดง เมื่อไม่มีสีแดงก็ไม่มีสีส้มสีเหลืองแต่จะมีแต่สีเขียวทั้งแผ่นดินก็ไม่มีประโยชน์ที่จะใช้แอปนี้อีกต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับพบว่ามีกระแสการถอนการติดตั้งแอปหมอชนะเป็นจำนวนมากนะครับภายหลังจากมีการแถลงการนี้ออกมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม
คือทันทีที่บอกว่าเฮ้ย เราจะ เราไม่ได้เรา ทีมงานผู้พัฒนาแอปเนี่ยจะไม่ได้ดูแลต่อไปแล้วนะ
อือฮึ ครับ
ดังนั้นเราก็จะพยายามเราก็จะเอาแบบสิ่งที่มันจะทำให้ข้อมูลส่วนตัวของคนที่ใช้แอปเนี่ยมันไปถึง มันมันไปถึงรัฐบาลได้เนี่ยเราก็จะเอาออกทั้งหมดเพราะเราคำนึงคำนึงถึงแบบ
อือฮึ อืม
privacy ของผู้ใช้ใช่ไหมแต่ว่าใครจะไปรู้ว่า
อือฮึ
once ที่ไอแอปเนี่ยมันไปอยู่ในความควบคุมของรัฐบาลแล้วอ่ะ
ครับ
มันจะแบบไม่เปลี่ยนอะไรอีกที่จะทำให้ที่จะทำให้ล่วงละเมิด privacy ของของผู้ใช้ใช่ไหมและอีกอย่างก็อย่างที่เขาบอกว่าก็ก็อยู่ก็จะทำให้เขียวทั้งแผ่นดินแล้วอ่ะ
อือฮึอือฮึ ใช่
เราจะเราจะใช้ไปทำไมแอปนี้เออ
ใช่ใช่ๆๆๆก็คือ <chuckles> แล้วแล้วที่น่าน่าช็อกมากก็คือว่ากรมควบคุมโรคนะ ไม่ยอม เรื่องของสถานะไอ้สีแดงอะ
สิ่งนี้อ่ะ
นี่เหวอมากเลยนะ
สิ่งนี้นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าอะไรคะนิทานเรื่องแอปหมอชนะเนี่ย
อือฮึ
คือ คือเขาเรียกอะไรน้ำจิ้มนิดนึงนะสำหรับอาละวาดวันศุกร์นะ
ครับผม
อาละวาดวันศุกร์เนี่ยเราก็จะคุยกันส่วนหนึ่งคือเคสที่ รัฐบาลจีนเนี่ยกำลังจะแบบยึดอาลีบาบาแล้วก็แอนท์
โอ
ของ แจ็คหม่าแล้วก็เอามาทำมาเป็นรัฐวิสาหกิจ
้ ว้ายตายแล
ก็คือยึดมาเลยฮุบฮุบมาเลย
้ว อุ๊ย
นะฮะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องวันเรื่องนี้วันศุกร์
แซ่บ
ทีนี้ ประเด็นของอาลีบาบาที่มันเกี่ยวกับอันเนี้ย
อือฮึ
ก็คือว่าแจ็คหม่า เขา เป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์นะ
อือฮึ
เป็นมานานก่อนหน้านี้นานแล้วด้วย
อือฮึ
เป็นมาก่อนหน้านี้เป็นหลายปีอะ
ครับ
แล้วเขาก็ ไม่ได้ต่อต้านรัฐบาลคอมมิวนิสต์นะ
อือฮึ
เขาเนี่ยต้องการจะเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการทำให้จีนกลับมายิ่งใหญ่
อาครับผม
อะไรต่างๆนานาแล้วก็มีอยู่ช่วงนึงที่เขาก็แบบว่าโอ้โหจีจ๋ารักกันมากกับรัฐบาลอะไรเงี้ย
ครับผม ใช่ใช่จำได้เลยอือฮึ
แต่คือเขาไม่ใช่คนที่ต้องการจะล้มรัฐบาลคอมมิวนิสต์นะ
อืมอือฮึ
เออเขาเป็นคนที่เชื่อว่าเขาทำงานกับรัฐบาลคอมมิวนิสต์ได้นะ
<clears throat> อือฮึอือฮึ
นั่นแหละค่ะ
อือฮึ
ฉันใดก็ฉันนั้นเราคิดว่าซึ่งถ้าเราเข้าใจผิดก็ก็ ท่านผู้ชมก็แจ้งมาได้นะแต่เราคิดว่าคนที่พัฒนาแอปหมอชนะเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ในเบื้องต้นทีแรกที่เขาทำอ่ะ
อือฮึ
เขาก็เพียงแต่ต้องการจะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลใช่ไหม
ใช่
เออ
อือฮึ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าท่านต้องการจะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามเนี่ย
อือฮึ
แต่มันขัดผลประโยชน์ของรัฐบาลอ่ะ
เผด็จการ
เออ
อือฮึ
ท่านก็จะโดนแฮปไป
อือฮึ
คืออันนี้ควรจะเป็นบทเรียนให้หมู่บรรดา ชาว ชาวทั้งมวลที่มีความรู้สึกว่าเราก็จะ ตั้งใจทำหน้าที่ของเรา
อือฮึ
เพื่อแบบสนับสนุนรัฐบาลอย่างดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราสนับสนุนรัฐบาลเราก็จะทำให้แบบเราก็จะช่วยประเทศชาติได้อะไรเงี้ยคนที่ยังคิดว่าต้องการจะช่วยประเทศชาติด้วยการสนับสนุนรัฐบาลเนี่ย
อือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึ
เป็นความเข้าใจที่ผิด
ใช่แล้ว
จากกรณีนี้อ่ะ
ใช่
คือคือกรณีอื่นไม่รู้แต่ว่าถ้าถามว่าสิ่งที่เห็นจากกรณีแอปหมอชนะคืออะไรก็คือว่าถึงเวลาแล้วเขาแฮปไปเลยแล้วเขาไม่ได้แฮปไปอย่างเดียวเขาแฮปแล้วไปทำให้แอปเราอะ
อือฮึ
เสื่อม
ใช่
แล้วคนก็จะแบบถอนแอปกันแบบมหาศาลแอปกลายเป็นแอปไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
นี่คือแสดงให้เห็นว่า คุณไม่สามารถที่จะทำงานของคุณเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามโดย สนับสนุนรัฐบาลเผด็จการได้
ใช่
เพราะรัฐบาลเผด็จการไม่ได้ทำงานเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
มันทำเพื่อประโยชน์สุขของตัวมันเอง
นะคะ ค่ะ
Daily Topics กับจอห์นวินยู